สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะแพนจะมาทำ random ใน topic ที่ว่าไพ่เล่าเรื่องนะคะ ยังไม่รู้ว่าเรื่องจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ ก็ลองฟังดูก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อเรื่องนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ เดี๋ยวก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกสถานะทุกธาตุนะคะ เขาเป็นคนที่ผิดหวังเสียใจนะคะ ณ ตอนนี้เลยแหละ ผิดหวังเสียใจ แต่ก็ กำลังคิดว่าจะต้องผ่านพ้นช่วงนี้มาให้ได้ เพราะว่าจะเสียใจอย่างนี้นานๆน่ะคงคงไม่ดีแน่ แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โฟกัสในด้านการงานซะเยอะเลยมีเวลาในเรื่องความเสียใจอ่ะ ไม่มาก ไม่มีเวลาจะเสียใจอะไรมากๆ เพราะทุกนาทีทุกเวลาของเขามันมีค่า เขาจึงพยายามที่จะ หันไปโฟกัสในด้านการงานด้านการเงินของเขา เขาอยากที่จะ มีฐานะที่ดีหรือเขามีฐานะที่ดีอยู่แล้ว แต่เขาต้องการ ให้ชีวิตเขาดีโดยไม่ต้องสะดุดนะคะ ส่วนตัวคุณอ่ะ คุณอ่ะมีความพร้อมอยู่แล้ว เก้าเหรียญกับหนึ่งดาบ เป็นคนที่มีความพร้อมและมีความสุข ในระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงๆ ชอบเรื่องตรงๆ ใครมาตรงคุย ใครมามีเงื่อนงำหรือทำอะไรให้ต้องสงสัยเยอะๆ จะไม่คุย จะไม่อยากเสียเวลา ก็คือถ้ามาดีอ่ะคุย แต่ถ้ามาแล้วมี อะไรดราม่าหรือมีอะไรแอบซ่อนอ่ะ จะจบทันที เพราะคุณเกลียดมากเลยอะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่ คลุมเครืออย่างเงี้ย มันทำให้เสียเวลา และที่สำคัญก็คือถ้าชอบไปแล้วหรือดำเนินความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย มันจะ ลงใจไปด้วยไง มันจะถอนขึ้นมายาก แต่ความสัมพันธ์เนี่ย เขากับคุณอ่ะ โดยเฉพาะเขาอ่ะ เขาคิดว่า เขาแอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็คือน่าจะเป็นคนที่ แอบมองผ่านสื่อโซเชียลนั่นแหละ แล้วเขาก็คิดว่า เออ เขาก็อยากที่จะเริ่มมีความรู้สึกในด้านความรักอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่ง คงยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก แค่นึกไว้ในใจว่าถ้าเขาพร้อมแล้วอะไรหลายๆอย่างอะ แต่ระหว่างเขาคิดเขาก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอ่ะ สองดาบก็คือ ก็ยังลังเลอยู่ว่า จะยังไง จะมั่นคงอยู่กับตัวเองอย่างนี้คนเดียวไปก่อนไหม หรือว่าจะ มีความสัมพันธ์ใหม่ ยังไม่ฟันธงเลย แล้วในขณะเดียวกันเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ แต่ตัวเขามันไม่ได้ว่างขนาดนั้น งานเยอะด้วย มีความวุ่นวาย แล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังจะต้องทำคิดอยู่ในในแผนในหัวเขาอะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีแต่อารมณ์ก็จะผีเข้าแล้วก็ผีออกก็คือ เวลาอารมณ์ดีก็คุยดีก็อะไรดีแต่ถ้าเวลาอารมณ์ขึ้น ไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตเขา อะไรไปยื่นไปให้ดีขนาดไหนก็ไม่สนใจถ้าใจไม่ปรารถนาหรือแบบ ไม่ได้สนใจดีขนาดไหนก็ไม่เอาอย่างนี้ เขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะแล้วก็เหมือนกับแบบ การพูดจาบางครั้งก็เอาแต่ใจหรือว่าพูดจาในลักษณะที่ ยกตนข่มท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขา ไม่ได้สวม ความมีอีโก้เข้าไปเนี่ยเขาจะพูดจาดีมาก โดย ส่วนมากอ่ะเขาจะพูดจาในลักษณะที่มีอำนาจอย่างเงี้ยในด้านการทำงานเท่านั้นน่ะแต่ถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆทั่วไปเขาก็คุยตามปกติ เขา ยังต้องการความอิสระก่อน The Fool ยังต้องการที่จะ มีชีวิตส่วนตัวไปไหนตามลำพังก่อนยังรักอิสระหลังจากที่อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่มัน รวบตึง <laughs> คือหมายถึงว่า ไปไหนก็ลำบากทำอะไรก็ลำบากทำอะไรก็ผิดโดนแต่จ้องจับผิดหรืออะไรก็แล้วแต่จากคนของเขา เมื่อในอดีตที่ผ่านมาแล้วตอนนี้อืมจบแล้วมีอิสระแล้วก็เลยอยากมีชีวิตที่ เป็นวัยคะนองอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีใครมาคอยแบบ เฝ้าจับผิดหรือจะต้องมานั่งอธิบายอะไรมากมายเพราะเขาก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น แต่ละวันเขาก็ยุ่งแล้วเขาก็ต้องการที่จะ ไปถึงจุดที่เขาวางเอาไว้อะเป้าหมายของเขาอะ The Magician อะก็คือคนที่แบบ อยากทำอะไรต้องทำให้ได้อยากไปถึงขั้นไหนต้องทำให้ได้ ไม่มีอะไรหรอกที่ The Magician จะทำไม่ได้และทำเป็นแบบได้ผลดีซะด้วย บางครั้งเรื่องที่ไม่ถนัดก็ทำได้ เออ เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่ง เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะมีความแตกต่างกัน เพราะบางครั้งอ่ะตัวคุณอ่ะจะมีความที่ แตกต่างจากคนอื่นอ่ะคนอื่นจะคอยเข้าหาเขาแต่คุณไม่คุณจะอยู่ในที่ของคุณแล้วก็ คือถ้าเข้ามาคุยก็คุยด้วยแต่ถ้าไม่คุยคุณก็อยู่ได้ และเขาก็ไม่คุย คุณก็ยังอยู่ได้อีก เขาก็เอางงแล้วสิทำไมเป็นแบบนี้เขาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน เขาก็เลยอึ้งอึ้งกิมกี่ไปสักระยะหนึ่งห่างจากคุณไป แล้วก็ไปนึกดูว่าเออ ตกลงมันเป็นยังไงกันนะ ซึ่งในนั้นน่ะสิ่งที่แอบซ่อนในใจของเขานะก็คือเขาเริ่มมีใจให้กับคุณ มาสักระยะหนึ่งก่อนที่คุณจะ รู้สึกตัวซะอีกแต่เขาก็มองว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน ความสัมพันธ์นั้นน่ะยังยังคงจะ ไม่ทำอะไรมากหรอกเพราะว่าตัวเขาก็ยังไม่พร้อม เขาก็เลย คบแบบ เผื่อไว้ก่อน ก็คุยไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนแต่ก็เก็บความรู้สึกดีๆไว้นั่นแหละ ซึ่งเขาก็มองว่าตอนนี้ถึงยังไม่พร้อมแต่ในวันข้างหน้าถ้าพร้อมเนี่ย มันก็ดีนะระหว่างความสัมพันธ์กับคุณกับเขาอะ แต่เขาจะไม่เลือกทำอะไรที่มัน ซับซ้อนอย่างนี้จะเลือกทีละความสัมพันธ์หรือคบทีละคนอย่างนี้ ก็เลยตัดปัญหาโดยการ เก็บใจไว้เพื่อรอหรือเก็บใจไว้ ในวันที่พร้อมนั่นก็คือเขาจะต้องเคลียร์สถานะของเขาให้ชัดเจนก่อน เคลียร์ในด้านการเงินและการงานของเขาให้ลงตัวซะก่อน ก้าวไม้อะเป็นคนที่มีภาระทางด้านการเงินเยอะหรือมี ภาระที่ยังจะต้องไปจับจ่ายใช้สอย หรือ ช่วงนี้เขาไม่ควรที่จะต้องเพิ่มภาระ ในด้านการเงินขึ้นมาเพราะมัน จะทำให้เขาลำบากในวันข้างหน้า คุณก็มีความรู้สึกว่า คนคนนี้เนี่ย ท่าทางมีเลสไน คงจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวหรอก แล้วก็คงจะคิดว่าเราก็คงจะเหมือนกับ ใครหลายๆคนที่พอมาคุยด้วยก็รู้สึกดีรู้สึกอยากคุยต่อหรือมีใจให้ แต่คุณก็ ก็มีใจให้เขาบ้างนั่นแหละแต่คือยังไม่เต็มที่เหมือนกับแบบ เออ เขาเรียกว่าเผื่อใจไว้ไง เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วเราไปเป็นมือที่สามอย่างเงี้ย คุณจะรับไม่ได้ เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะหรือเป็นคนที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะแต่ขอให้เป็นคนที่ โสดหรือไม่ก็ผ่านการ เขาเรียกว่าไงผ่านการจบมาอย่าง เรียบร้อยไม่มีอะไร พัวพันหรือคาราคาซังอย่างนี้นะ เพราะคุณนึกถึงภาพอยู่แล้ว ถ้าเรารีบร้อนไปเนี่ยมันจะดีในแรกๆไงและเดี๋ยวความทุกข์ก็จะมาจีรังฝังอยู่กับเราเนี่ยมันจะไม่ไปไหนเพราะฉะนั้น ช้าๆดีกว่า คุณก็เอาเวลาไปทำงานหาเงินของคุณ เหนื่อยคุณก็พักคุณก็นอน บางครั้งก็เหงา แต่ทำไงได้ มันก็น่าจะดีกว่าไปมีความทุกข์ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนและเดี๋ยวอาจจะไปยุ่งวุ่นวายกันใน ในสถานที่หรือว่าในสภาวะที่ไปทับซ้อนกับเขากับคนของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยคุณคิด ก็เลยแบบ ก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่า เพื่อไม่ต้องรู้สึกรู้สา เพื่อไม่ต้องเห็น เออ และบางครั้งตัวคุณน่ะก็ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์คือไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้ ตัวเองอ่ะ ไปมีความรู้สึกในด้านนี้เยอะๆ เพื่อจะได้คลายเหงาได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเอง เยอะพอสมควรอ่ะ เออ เขาน่ะจริงๆอ่ะ เขาก็ผ่านเรื่องราวขั้นตอนต่างๆที่ความไม่พร้อมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนที่เขาอ่ะ ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงอีกรอบหนึ่งนะ นี่คือเฟสใหม่เลยนะ เฟสใหม่ก็คือ เริ่มมีความรู้สึกอยากจะมีใจให้กับใครคนนึง แล้วก็ต้องมีความมั่นคง เขาก็จึง เปลี่ยนบทบาทตัวเอง ไม่ซึมเศร้าละ ไม่จมอยู่กับอดีตและหลุดพ้นออกมา แล้วก็ ดำเนินชีวิตของเขา ในแบบที่ว่า ไปต่อข้างหน้าเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นไง แต่รู้ว่ามันน่าจะดีกว่าการที่ไปจมปักหรือคิดเรื่องอะไรเดิมๆอย่างเงี้ย เพราะเขายังอยากที่จะมีความรัก ยังอยากที่จะมี คนที่ใช่ หรือว่ามีเนื้อคู่ ซึ่งสิ่งที่เขามองไว้ก็คือ คนที่จะมาเป็นคู่ของเขา คนที่จะมาคอยเยียวยาดูแลเขา แล้วก็ทำอะไรให้เขาในหลายๆอย่าง เขามีการเฝ้าภาวนาด้วยนะ ถ้าเกิดเขามีบุญหรือวาสนาจริงเนี่ยนะ ยังมีอยู่ ขอให้ได้พบได้เจอคู่ที่ดี คู่ที่ใช่ ที่มีใจตรงกัน แล้วก็ได้อยู่กันไปนานๆอย่างเงี้ย ไม่ต้อง เลิกลากันก่อนกำหนดระยะเวลานะคะ แล้วเขาก็อธิษฐานอย่างเงี้ยเรื่อยๆ <laughs> พออธิษฐานเสร็จก็ไป ทำงานตามสเต็ป แล้วก็เก็บเงินนะคะ ส่วนตัวคุณก็ไม่เบา คุณก็รู้สึกแบบ จริงๆแล้วคุณก็มีใจให้กับเขานะ แล้วคุณก็บางทีก็มีการนึกด้วย แล้วทำไม เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะมาพูดให้ชัดเจน เมื่อไหร่จะมาแสดงออกในด้านความสัมพันธ์สักที บางครั้งคุณก็คิดแบบอยากจะปิดหูปิดตา อยากจะตั้งกำแพงหรืออะไรก็แล้วแต่เอามาปักไว้หมดแล้ว แต่พอปักเสร็จ มันยิ่งจะไปกันใหญ่ ถอนออกดีกว่า แล้วก็รอให้ judgment น่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยได้สำเร็จผลสักที คุณก็อธิษฐานเหมือนกันนะ <laughs> อธิษฐานว่าไงอ่ะ <laughs> ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ใช่ ให้มาแสดงออกในด้านความสัมพันธ์กับคุณอ่ะ ให้ชัดเจน ไม่แตกต่างกันเลยนะเนี่ย ขอ ขอเหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณได้นั่นก็คือ งาน คุณมีงานและเงินเข้ามาอย่างพรั่งพรู แต่ไร้ซึ่งสัญญาณ การ soul searching ยังไม่มีสัญญาณใดเข้ามา สัญญาณนี้ไม่สามารถติดต่อได้ มันเป็นเพราะว่า Temperance นะคะ คุณจะต้องผ่านอีกระยะหนึ่งก่อน คนคนนี้เขาถึงจะกล้าเข้ามาชัดเจนกับคุณ Knight of Swords นะคะ มันจะต้องผ่านกระบวนการคิด กระบวนการคัดกรองและ process ออกมา ซึ่งในวันข้างหน้านั้นน่ะ ของเขาอะ The Sun มีคุณอยู่ในนั้นแน่นอนนะคะ เขาคิดอยู่แล้วแหละว่า เขาก็ไม่อยากให้คุณตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแค่คนคุยหรอก เพราะเขาอยากจะได้สถานะจากคุณด้วย แล้วเขาก็อยากที่จะ take action ในความเป็นเจ้าของตัวคุณ เหมือนกับคุณอะ ตรงใจเขาอะไรหลายๆอย่างนะคะ สิ่งที่เห็นนั่นก็คือเขาจะมาขอโอกาสจากคุณ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเขาหันหลังให้กับคุณ หรือเขาไม่ได้ทำอะไรให้กับคุณก็แล้วแต่นั่นแหละ ในการหันหลังให้กับคุณแต่หันหน้าไปเบื้องหลังนั้นน่ะนะไม่งงนะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในความรู้สึกนั้นน่ะเจ็ดดาบนั่นก็คือความเป็นสิบถ้วย ความสมบูรณ์ ความรักที่สามารถไปต่อกันได้เป็นแบบ long term แล้วก็การมีครอบครัว ที่สามารถที่จะอยู่กันไป ยาวนาน ซึ่งเขา เคยคาดหวังกับสิ่งสิ่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จบแบบปุบปับฉับพลัน เลยทำให้เขาอะ ก็ยังไม่ทิ้งความฝันนั้นๆ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะจบไปแล้วก็เถอะ แต่เขาก็อยากจะได้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ยังคงปณิธานเดิมไว้คืออยากมีครอบครัว แล้วคุณกับเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่วนเวียนอยู่ในชีวิตอยู่อย่างเงี้ย วนเวียนกันไปแล้วก็วนเวียนกันมา แล้วเดี๋ยวก็จะมาบรรจบกันแบบเนี้ย เหมือนกับคุณอะจริงๆตัวคุณก็รอนะ แต่ถ้ามันนานมากคุณก็อาจจะไม่รอ คุณก็อาจจะหมุนออกไปที่อื่นในขณะที่เขาหมุนเข้ามาก็ได้นะคะ ไม่งงเนาะ <laughs> เอาไพ่นางฟ้ามาดู ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเช่นใดนะคะ Engagement เนี่ย มันจะไปถึงขั้นได้เป็น long term ถึงขั้นมั่นหมาย Attraction คุณและเขามีแรงดึงดูดถึงกันเยอะ จนอยากที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ แต่อาจจะเป็นคนที่คนหน้าเดิมที่มีความคุ้นเคยกันอยู่ก็ได้ และกลายเป็น True Love อีกต่างหาก มาเป็นรักแท้ รักแท้นั้นมีได้แค่ครั้งเดียวประมาณนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีนะคะอืม วันนี้ก็ต้องขอจบการแรนดอมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย